โปรแกรมวันนี้เป็นโปรแกรมเล่นหลังนะครับสำหรับผม วันนี้ก็จะมาลองเล่นที่แตกต่างไปจากเดิม วันนี้จะเริ่มเล่นด้วย ท่านี้ก่อน shrug นะครับ เป็นท่าที่เล่นบริหารตรงบ่าหรือหนอกคอนะครับ ท่านี้ ปกติเนี่ยผู้ชายชอบเล่นมากกว่าผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะมันจะทำให้ตรงบ่าเนี่ยมันหนาขึ้นมานะครับ มันดูไม่สวยสำหรับผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายแนะนำให้เล่นเลย โอเค เข้ามาใกล้ๆเลย โอเค เดี๋ยววิธีจับนะ วิธีจับบาร์เนี่ย พยายามจับ ให้มือกว้างกว่าไหล่นะครับ นี่คือไหล่ ให้มือกว้างกว่าไหล่นะครับ แต่ว่าด้วยว่ากล้ามเนื้อลายของกล้ามเนื้อเนี่ย มันยึดระหว่างตรงกลางคอมาตรงบ่า มันจะเฉียงใช่ไหมฮะ ดังนั้นมือที่จับน้ำหนักควรจะเฉียงออกไปเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นเวลาจับเนี่ยให้มือกว้างกว่า ไหล่ออกไปประมาณนี้นะครับ มุมมันจะได้ดึงเข้าหาต้นคอตรงกลางตรงคางต้นคอนะครับ ตามลายของกล้ามเนื้อนะครับมา วิธีเล่นนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ดึงขึ้นมาตรง ข้อห้ามนะ ข้อห้ามที่ต้องควรระวังก็คือว่าอย่าก้มคอเล่นอย่างนี้นะครับ ไม่เอาหรือ เงยหน้าเล่นอย่างนี้ไม่เอานะครับ ให้ศีรษะตั้งตรงเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นทำไมถึงแนะนำให้ตั้งศีรษะตั้งตรงนะครับ เพราะว่าการก้มคอหรือกระดกสวิงคอไปมาเนี่ย มันจะทำให้ มันมีผลต่อเขาเรียกว่าอะไรกระดูกต้นคอนะครับ เวลาอายุมากขึ้นอาจจะมีผลนะครับ ต่อระบบประสาทนะครับ หรือเส้นประสาทนะครับ ดังนั้นตั้งคอให้ตรงนะครับ แล้วก็ดึงตรงๆ อย่าสะบัดคอนะครับ ไม่ต้องสะบัดนะครับ ตั้งศีรษะให้ตรงครับดึง อันนี้ผมวอร์มก่อน15ที แขนอย่างงอขึ้นอย่างนี้นะครับ แขนปล่อยตรงเลย ดึงตรงๆ ดึงแต่ไหล่ขึ้นไปครับ ปล่อยลงให้สุด ดึงขึ้นให้สุด โอเคครับ มา เดี๋ยวต่อไปเพิ่มน้ำหนักแล้วเล่นเซตที่2ครับ ท่านี้จริงๆก็ใช้ดัมเบลก็ได้นะครับถือดัมเบลแล้วก็ดึง ใช้บาร์เบลก็ได้แบบผม แต่ที่ผมใช้ ตัวสมิธเพราะว่าหนึ่งผม control weight ได้ง่ายกว่านะครับ ผมจะ เอาดึงแค่ระนาบขึ้นมาตรงๆนะครับ แต่ถ้าใช้ดัมเบลเนี่ยมันไม่สามารถกางมือออกได้ มันต้องดึงตรงๆนะครับ มันก็แตกต่างกันตรงนี้ คือถ้าใช้บาร์เบลเนี่ยผมสามารถ แยกมือออกไปได้กว้างกว่านะครับทำให้มุมการดึงมันดีขึ้น แต่ถ้าใช้ดัมเบลเนี่ยมันได้ตรงๆเลยนะครับมุมมันก็จะ ได้แคบกว่าของบาร์เบล แต่ผมคิดว่าถ้าดึงกว้างอย่างบาร์เบลเนี่ยมันดึงได้ดีกว่านะมัน feel มันได้ออกแรงได้เต็มที่ตามลายของกล้ามเนื้อนะครับ โอเคมา ต่อ11 12 15 ที 15 ทียังถือว่าเบานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ สัก12 ทีหมดแรงนะครับดังนั้นผมจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกโอเคเดี๋ยวดูเซตที่3ต่อนะ เพิ่มไปอีก โอเค ตอนนี้น้ำหนักที่ใช้ 90 กิโลนะครับ จริงๆเล่นได้เป็น100 กิโลนะเพราะเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ โอเคลุยต่อมาดูเซตที่3ครับ อ๋อลืมบอกไปจะบอกว่า ถ้าเล่นหนักๆใช้อันนี้ดีกว่านะเพราะว่ามัน ถ้าเราไม่ใช้ strap เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า strap ไม่ใช้ strap ในการช่วยรัดข้อมือกับไอตัวน้ำหนักเนี่ย มือเราจะล้าก่อนนะพอมือเราล้าเราไม่สามารถโฟกัส ทำให้ตรงนี้หมดแรงก่อนได้นะมือจะหมดแรงก่อนดังนั้นใช้ตัวนี้ช่วยดีกว่านะสำหรับการเล่นที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ใช้น้ำหนักเยอะๆโอเคมา โอเค3เซตกำลังดีนะครับ แล้วก็ ถ้าดีก็ใช้เข็มขัด save หลังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกน้ำหนักมันใช้เยอะนะครับ จริงๆถามว่าไม่ใช้ได้ไหมใช้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่า กลัวป้องกันไว้ก่อนนะครับ กลัวบาดเจ็บ นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นหลังท่าอื่นต่อ นะครับสำหรับท่า shrug ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มันไม่ยากนะครับ เป็นท่าที่เล่นง่ายนะครับ แต่ ระวังอย่างที่ผมบอกนะครับ เรื่อง เวลาเล่นอย่าสะบัดคอนะครับ อย่าสะบัดคอพยายามตั้งคอให้ตรงๆนะครับ โอเคครับ แล้ว ว่ากันต่อท่าต่อไปมา เดี๋ยวมาเล่นหลังท่าที่สองต่อจากท่าแรกนะครับ ก็เป็นหลังกลางเลย ผมเรียกว่าหลังกลางแล้วกันนะครับ ก็คือเป็น trapezius นะครับ เมื่อกี้เป็น upper trapezius อันนี้เป็น trapezius ละก็คือ อยู่ในบริเวณ ตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางตรงกลางด้านในเป็น middle back นะครับ โอเค อันนี้เซตที่3แล้ว เดี๋ยวผมจะ เพิ่มแผ่นน้ำหนักเข้าไปอีก นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นท่า barbell row นะครับ เป็น barbell row แต่ว่าปกติ barbell row เนี่ย ปกติเขาจะจับที่บาร์เบลมาเลย แล้วก็ดึง อย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมลองใช้ตัว grip เป็น grip แบบว่าแยกมือนะครับ แล้วก็ หมุน มันหมุนได้นะครับ ผมต้องการให้มือผมมันบิดเข้าได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาดึงศอกดึงได้ลึกนะครับ เอาละ มา วิธีเล่นนะครับ ก้มตัวลงไป นะครับ ประมาณนี้ เกร็งหลังให้ตรงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงจนหมดแรงนะครับ ท้ายๆดึงไม่ขึ้นแล้ว ก็พยายามดึงให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อกี้3-4ทีหลัง ดึงได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดึงแบบครึ่งทางหรือที่เขาเรียกว่า partial rep ก็คือหมดแรงแล้วดึงต่ออีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจนหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น เล่นหลังท่าที่สอง เดี๋ยวท่าที่สามไปเล่นปีกแล้วครับ ไปเล่นปีกโอเค เดี๋ยวเจอกันท่าที่สามครับ โอเค แล้วมาถึงท่าสุดท้ายนะครับของโปรแกรมเล่นหลังวันนี้นะครับ ก็เป็นผมเล่น upper back ก็คือ upper trapezius แล้วก็ middle back นะครับ เป็น middle trapezius นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นปีกนะครับ ก็สามท่า เล่นเฉพาะกล้ามเนื้อ main กล้ามเนื้อหลักของหลังทั้งหมดโอเคอันนี้จะเป็น lat pull down ปกติ lat pull down เนี่ย จะจับแบบนี้ก็ได้นะครับจับแบบนี้ก็ได้ จับกว้างจับกว้างก็ได้ปีกช่วงบนหน่อยแต่อันนี้ผมเปลี่ยน grip ใหม่เป็นอย่างนี้ เพื่อต้องการให้ดึงปีกได้ตลอดทั้งชิ้นนะครับเพราะว่ามันดึงศอกได้ลึกกว่าอ่ะมาดู เพราะว่ามุม เวลาลากศอกมันลงได้ลึก มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเกร็งปีกแล้วก็ยืดปีกได้สุดกว่านะครับ โอ้โหหายใจเข้าแล้วก็ดึง ดึงให้สุด7 8ปล่อยช้า9ล็อกแล้วปล่อยช้า10 11 12โอเค โอเค อันนี้เซต warm เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักก็เริ่มเล่นจริงจังขึ้นนะครับเล่นหนักขึ้น30กิโลเพิ่มเป็น50กิโล แล้วก็มาถึงท่าที่3นะครับเป็นท่าสุดท้ายของโปรแกรมเล่นหลังของผมวันนี้ละ คือวันนี้ผมจะเลือกเฉพาะ main ของท่าเล่นหลังนะครับ จริงๆมันไม่ล็อกนะว่าจะต้องเล่นอย่างนี้ แต่ที่ผมจะโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อที่จะต้องเล่นนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็น upper back ก็คือเมื่อกี้ท่า shrug upper trapezius แล้วก็ท่าที่2เมื่อกี้คือ barbell row ก็คือ middle back นะครับ แล้วก็มาเป็นท่าที่3อันนี้เป็นเล่นปีกละนะครับฉะนั้น3ท่า cover กล้ามเนื้อหลักๆของกล้ามเนื้อมัดหลังแล้ว อันนี้จะเป็นเซตที่3แล้วเซตสุดท้ายนะครับ โอเคมาดูเลย ผมจะเลือกใช้ grip แบบนี้นะเพราะว่า ปกติจะดึงอย่างนี้ได้นะครับหรือดึงอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าผมต้องการเน้นให้มือผมเนี่ย บิดมือแล้วก็ดึงศอก ดึงข้อศอกลงมาได้ลึกนะครับเพื่อจะเน้นกล้ามเนื้อปีกให้โดน เต็มเล้งของมันนะ ผมรู้สึก feel เวลาผมจับไปเนี่ยผมเล่นได้ดีกว่าการจับบาร์ที่บาร์โดยตรงนะครับ เพราะว่าข้อศอกมันดึงได้ลึกกว่านะครับ โอเคมาลุยเลย สอง เก่งแล้วปล่อยช้าครับ3เก่งแล้วปล่อยช้า4ยืดออกไปดึง6 7 ยับ 8 พอครับที่8ที หมดแรงแล้ว เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ เซต2ผมได้12อันนี้ได้8ก็โอเคครับถือว่าเล่นได้ เต็มที่นะครับ เมื่อกี้ถ้าดึงต่อได้อีก ก็อาจจะดึงได้แค่ครึ่งเดียว แต่วันนี้ บอกตามตรงหมดแรงละฉะนั้น วันนี้จบกล้ามเนื้อ หลังนะครับไว้ เดี๋ยววันหลังเล่นหลังแล้วมีโปรแกรมอย่างอื่นเดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกขอบคุณมากครับ